คุณผู้ชมครับคดีพรากผู้เยาว์ระหว่างเอ๋มิรากับครูไพบูลย์อดีตสามีล่าสุดวันนี้นะครับ 9 เมษายนทนายพัฒน์ทนายอนุสรณ์อสุรพงศ์ครับได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook เปิดเผยข่าวดีว่าคดีพรากผู้เยาว์ที่เรื้อรังมาอย่างยาวนานสามารถเจรจายุติได้สำเร็จโดยครูไพบูลย์แสงเดือนนะครับยินยอมชำระค่าเสียหายเป็นจำนวนเงิน 800,000 บาทแม้ศาลจะมีคำพิพากษาไว้เพียง 350,000 บาทก็ตามถือเป็นการแสดงเจตจำนงเพื่อยุติข้อพิพาทระหว่างทั้งสองฝ่าย นอกจากนี้ครับทนายพัฒน์ยังได้โพสต์ภาพจังหวะสวมกอดระหว่างครูไพบูลย์กับนางกาญจนาภรณ์แม่ของเอ๋มิราพร้อมบรรยายแคปชั่นใต้ภาพว่าทุกข์ใจกันมานานโดยเข้าใจกันผิดวันนี้ได้พูดคุยโล่งใจทุกฝ่ายแยกย้ายกันไปทำหน้าที่อดีตที่ผ่านมาให้มันผ่านไปคุณแม่กาญจนาภรณ์แม่ของเอ๋มิราแถลงไม่ติดใจดำเนินคดีแพ่งและอาญาอีกต่อไปรอลุ้นว่าศาลฎีกาจะพิพากษาอย่างไรต่อไปขอให้ทุกคนโชคดีครับทางด้านครูไพบูลย์แสงเดือนครับก็มีการโพสต์ขอบพระคุณแม่อึ่งทนายเต้ทนายพัฒน์และทีมงานทุกคนวันนี้เป็นอีกวันที่ทำให้ผมซาบซึ้งและดีใจมากๆที่ทนายพัฒน์ทนายของเอ๋พาคุณแม่มายื่นแถลงต่อศาลว่าไม่ติดใจเอาความในคดีพรากผู้เยาว์ระหว่างผมกับเอ๋ที่พิพาทกันมาอย่างยาวนานซึ่งความเป็นจริงที่ผ่านมาตั้งแต่เราอยู่ด้วยกันจนตอนนี้ผมไม่เคยโกรธเกลียดชังใครเลยแต่ปล่อยให้วันเวลาผ่านไปเยียวยาทุกรอยแผลใจด้วยความรักความเมตตาของแม่และด้วยคำแนะนำดีๆจากพี่ทนายเต้และทนายพัฒน์ต่อจากนี้ต่างคนต่างทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดีของลูกทำมาหากินด้วยความสุจริตผมเองก็จะดูแลลูกชายทั้งสองให้ดีที่สุดเท่าที่ชีวิตผู้ชายคนนี้จะทำได้งานนี้แหละครับทำเอาเฟซบุ๊กของนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำที่เคยให้ความช่วยเหลือเอ๋มิลาเรื่องคดีมาก่อนหน้านี้ถึงขั้นโพสต์ข้อความว่าเรื่องผัวผัวเมียต่อไปอย่าไปยุ่งทะเลาะกันโดนรังแกมาหาเราช่วยจนเกือบผมติดคุกมาวันหนึ่งไปแอบเคลียร์กันได้ผมเสียเงินขึ้นศาลฟรีและก็มีโพสต์อีกนะครับว่าอย่างน้อยๆเอ๋มิรากับแม่ควรปรึกษาบอกอะไรผมด้วยจะทำอะไรอย่างน้อยผมก็เคยช่วยเหลือปกป้องคุณขึ้นศาลเพราะคุณ7 ครั้งเกือบติดคุกเสียเงินโดนปรับเกือบ2 ล้านบอกเป็นอย่างผมอภัยให้คืนเลือดและน้ำตายอมกินอาหารหมาเองอย่างไรก็ตามครับภายหลังการโพสต์ของนายห้างประจักษ์นะครับมันเหมือนมันจะกลายเป็นดราม่าครับเพราะว่ามันก็มีการแสดงความเห็นออกเป็น2ฝ่ายฝ่ายหนึ่งก็ดีอกดีใจด้วยที่ว่าคดีเนี่ยมันจบลงแต่อีกฝ่ายครับก็บอกว่าเอ๋กับแม่เนี่ยควรจะมีการปรึกษาคนที่เคยช่วยเหลือมาก่อนหน้านี้ด้วยจนล่าสุดครับเอ๋มิราหรือว่ามิราชนวิลันวานิชโพสต์ชี้แจงว่าคดีพรากผู้เยาว์มันเป็นอาญาแผ่นดินยอมความไม่ได้ที่เห็นแม่ของเอ๋ไปศาลแม่ไปรับเงินค่าเสียหายในส่วนที่ศาลบอกเรื่องคดียังคงดำเนินต่อไปขณะเดียวกันนะครับเอ๋มิรายังได้ขอบคุณอาจารย์ประจักษ์ชัยพี่เบิร์ตและป่าเทพที่ผ่านมาคอยช่วยเหลือเอ๋ พร้อมย้ำทิ้งท้ายว่าเอ๋มิรารักและเคารพทุกคนเสมอไม่มีวันลืม เช่นเดียวกับทนายพัฒน์ครับก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงด้วยว่าในความผิดฐานพรากผู้เยาว์เป็นความผิดอาญาแผ่นดิน ไม่อาจยอมความกันได้ แต่การที่ผู้เสียหายแถลงไม่ติดใจ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ศาลจะนำมาวินิจฉัยลงโทษในทางที่เป็นคุณแก่จำเลยมิได้หมายความว่าคดีไม่ได้เดินหน้าต่อ